จะมีการจุดเทียน ให้สว่างไสวไปทั่วประเทศไทยครับ คุณผู้ชมครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับตามภาพคงรู้แล้วว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยของพวกเรานั้นมีความสุขมีความปลื้มปิติ แค่ไหนมีความสุขแค่ไหน ผมทำงานไปนะครับทำรายงานไปรู้สึกขนลุกรู้สึก น้ำตาคลอ ด้วยความ ปลื้มปิติชมผู้สวยๆครับ
ความภักดี แผ่นดินนี้คือชีวิตเรา ในหลวงของแผ่นดิน ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดี แผ่นดินนี้มากล้นพ้นคุณทวี ระลึกในความภักดี แผ่นดินนี้คือชีวิตเรา แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ
โปรเจคเตอร์น้อยโปรเจคเตอร์น่าจะทำเยอะกว่านี้ให้คนอื่นได้ดู
มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
ครับคุณผู้ชมครับในบริเวณงานวันนี้นะครับบังเอิญว่าขากลับแวะมาเจอมนุษย์ลอตเตอรี่ครับคุณผู้ชมครับกำลังจะพูดคุยกับมนุษย์ลอตเตอรี่ อันนี้ได้ไอเดียมายังไงครับหรือทำมานานหรือยัง
คิดมานานแล้วครับผม
ซื้อเองเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ทั้งซื้อทั้งคนให้คนให้
ทั้งซื้อทั้งคนให้
ครับผม
อันนี้เย็บเองทำเอง
ครับเหมา
เลยครับ
จ้างเขาทำครับผม
แล้วคิดยังไงครับถึงได้เอาลอตเตอรี่มาแต่งตัว
ก็ทำเป็นไอเดียครับผม
เป็นไอเดีย
ครับผม
ไม่ใช่บ้าหวยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่บ้าหวยนะฮะ
ครับไม่ใช่รถก็มีครับรถก็มี
แล้ว อ๋อรถก็มี
ครับผม
ไม่บ้าผมก็ว่าบ้าแล้วล่ะบ้าหวยแล้วแหละ <laughs> นะครับแล้วแต่งนี้มานานนี่ยังครับ
ก็แต่งมา2 ปี 3 ปีแล้ว
2 ปีใส่ทุกวันไหม
ไม่ใส่ก็ใส่เฉพาะวันสำคัญ
เฉพาะวันเทศกาลวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
วันสำคัญครับ ครับ
โอ้ตอนนี้คนขอถ่ายรูปเยอะแยะ
ถ้าอยากจะเจอก็ไปเจอดำเนินในตลาด
ตลาดไหน
ทุกวันอาทิตย์
อ๋อทุกวันอาทิตย์ที่ไหนนะ
ตลาดดำเนินครับ ตลาดเช้าดำเนินครับ
เอาตลาดเช้าดำเนินสะดวก
ครับผม
อ๋อลาดลี
ครับผม
อ๋อต้องพูดให้เต็มเต็มเอาเชิญชวนหน่อยเชิญชวนหน่อย
เจอ ครับผม ครับผม
เอาพูดถึงลอตเตอรี่อ่ะพูดถึงลอตเตอรี่
ครับลอตเตอรี่ ซื้อไม่ซื้อนิดๆหน่อยก็ได้ครับแล้วแต่ดวงของใครดวงของมัน
ครับ
ครับผมเพราะ
อย่าบ้าซื้ออย่างผม
ผมก็ไม่บ้าแล้วครับแต่ว่าพอใจครับพอใจครับผม
<laughs>
ก็ไม่มากครับเอาเลขหนอๆไปเลย
เลขหน่อๆไปเลยนะเอางวดนี้มีอะไรทีเด็ด
36ครับ
ฮะ
36ครับ
36
วันที่36ครับ
อ๋อวันที่36ออกรายการทีวีต้องบอกวันที่ 36แล้วถ้าแล้วที่ซื้อมาเคยถูกบ้างไหมครับ
ครับผม ครับผม ถูกครับ
ถูกด้วย
ครับ
ถูกกันเท่าไหร่ฮะ
ถูกรางวัลที่5ก็มี2 ใบรางวัลที่5เคยถูก
อ๋อได้เท่าไหร่อ่ะนะ
ก็นิดหน่อยครับ ได้นิดหน่อยตีหน่อยครับนิดหน่อย
ได้นิดหน่อยนะออกบอกเยอะไม่ได้เดี๋ยวมีคนมาขอ
ครับถูกวันนั้นก็180,000
อ๋อ180,000ใช้หมดแล้ว
สองตัวสามตัวสองตัวสามตัวก็ 96 ตัวครับผม
อ๋อถูกบ่อยๆอ๋อ นี่ฮะเป็นความชอบเฉพาะตัวนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือมนุษย์ลอตเตอรี่โอ้โห
นี่เรื่องจริงครับไม่ใช่โกหกไปดูใน
ไม่ใช่โกหกนะครับ นี่คือมนุษย์ลอตเตอรี่นะครับตอนนี้คนขอถ่ายรูปเยอะแยะเลย
ครับผม
นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับผมถ้าเจอดำเนินครับ
นี่คือบริเวณงานนะครับวันนี้เรามา ในงานในวันที่5มางานมหามงคลนะครับของพ่อหลวงเรา มีหลากหลายรูปแบบนะครับของความบันเทิง พูดได้ไหมครับ เขาไม่คุยกับผมนะครับคุณผู้ชมฮะ ผมจะลองหยิกไม่รู้จะเจ็บหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เขาไม่พูดกับผมครับเดี๋ยวนะครับหาเรื่องอะไรแกล้งแกดีเดี๋ยว คุณผู้ชมว่าใช่คนจริงๆไหมฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองให้ดูฮะ จะได้สามารถ ยังนิ่งอยู่ฮะ ผมยังไม่รู้ว่าจะหามุกไหนทำให้แกคุยกับผมได้ครับ ชื่ออะไรครับพี่ ยังนิ่งอยู่ครับคุณผู้ชมครับผมไม่รู้ว่าแกพูดได้คุยได้หรือเปล่าครับแย่ซ้ายกว่าแล้วขวาก็แล้วแต่ผมว่าไม่พ้นมุกเดิมๆครับ <laughs> ได้ผลครับชื่ออะไรครับพี่
อ๋อชื่อเดียวอะ
ชื่อเดียว
ครับครับ
นั่งอยู่นี่ วันวันหนึ่งนั่งกี่ชั่วโมงเวลามางานแบบนี้
อ๋อวันนี้ตั้งแต่เช้าแล้วครับมา
อ๋อ แล้วแต่งอย่างนี้มานานหรือยังครับพี่
อ๋อก็พอสมควร
อ๋อเป็นความชอบเนาะ
ครับ
ความสนุกนะครับโอ้ดีมากครับพี่
ครับเข้าสมาธิด้วย
อ๋อได้เข้าสมาธิด้วยความนิ่งด้วยนะครับเป็นการฝึกสมาธิด้วยนะครับไม่ใช่รูปแบบแบบจะต้องมานั่งแค่นั่งเฉยๆนะฮะคนอย่างเราท่านมานั่งอยู่นี้ผมว่าคงอึดอัดตายเอาอย่างพี่นั่งได้ไหม ให้นั่งอย่างเงี้ยทั้งครึ่งวัน 3-4 ชั่วโมง นะ โอเคครับวันนี้เราไปเที่ยวงานวันพ่อหลวงเราให้มีความสุขครับประชาชนที่รักของพวกเรา ผมวันนี้มีความปลาบปลื้มมากๆมีความรู้สึก ภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทย พวกเราก็เช่นเดียวกันรักในหลวงรักพ่อหลวงรักประเทศชาติรักกันคนไทยให้มากๆครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ พี่น้องชาวไทยประชาชนชาวไทยไม่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกล ทั่วโลก ได้เห็นภาพ อันน่าประทับใจ ได้เห็น ความสดใส ได้เห็นการยิ้มแย้ม ของพี่น้องประชาชนชาวไทยอันเนื่องมาจาก เราเห็นพระพักตร์ของพระองค์ท่านที่มีสีหน้าสดใส นั่นคือทำให้ชาวไทยทุกๆคนมีกำลังใจ มีความอบอุ่นมีความภาคภูมิใจ วันนี้รายการปมประเด็น ขอเป็นส่วนหนึ่ง ของการเฉลิมฉลอง ขอเป็นส่วนหนึ่ง ของการถ่ายทอด ความสุขอันยิ่งใหญ่นี้สู่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วโลกวันนี้ผมแอดดี้ธนกร รายการปมประเด็น และทีมงาน ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน